แมงวัน นั่นบ่ ใส่กระตาตัวนั้นบ่
เออ
ใส่มันครบเด้อ
ครบอยู่
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาห่อข้าวน้อยเด้อพี่น้องเด้อ มีลำไย มีหมากบัว กล้วย อาหาร หยิบให้มันครบ ปิ้งปลา ปิ้งกบ
คือได้
ปิ้งหมู ซื้อมา ปิ้งกบ ปิ้งหมู ข้าว กอย มัน ข้าวเม่าพี่น้อง ขนมหมก หยิบให้มันเบิดเด้อ
เออ หยิบแล้ว ลำไย
แก้วมังกร
แก้วมังกรย่าง
อันนี้ห่อ มันคือพังนะ พันออดๆ เอาตัวนี้ขึ้นหน่อยเถอะ เอาใหม่จ้ะ ลำไย ข้าวโพด แตกปะล่ะ ปิ้งปลา ปิ้งกบ ปิ้งหมู ปาท่องโก๋ กล้วยต้ม ห่อข้าวน้อยพี่น้อง แก้วมังกร แล้วก็มันนก มัน แล้วก็กลอย กลอย กลอย ข้าวเม่า ข้าวเม่า เฮ็ดให้บรรพบุรุษ ผู้ล่วงลับไปแล้ว มาเอาแบกเซ่เมือแล้วมื้อแลง แตกโคบๆ แล้ว บักแซวบ่นี่ แม่นอยู่บ่แม่
เออ เออ
บักแซวหรือบักเงี้ย บักแซว ม่วงแผ่น ข้อยให้ครบแล้วบ่บาดนี้ โอ้ บักบัว หมากบัว ในบัว ขนมหวาน ขนมหมก
มีไข่ด้วยนี่
ขนมหมก สมอ บักพริก ห่อข้าวน้อย มีหยังก็ใส่อันนั้นแหละจ้ะพี่น้องจ้า ใส่ที่เรากินนั่นแหละ ห่วย เกือบลืมข้าว บ่ได้กินข้าวเด้นี่
บ่ได้กินแล้ว บ่ใส่
บ่ใส่ บ่ได้กินข้าวเด้นี่ เก้าห่อ ห่อข้าวน้อย มื้อแลง 6 ทุ่ม ตี 1 ตี 2 ก็ไปยาย เอาแม่มัดเต็มละห่อ
เอาใส่เก็บใส่แม่สิมัด
ห่อกับคุณยาย ห่อทุกปี เฮ็ดทุกปี บัดนี้ต้นนั้นจั่งห่ออันนั้นอีกว่าบัด
อีก 14 มื้อ
ยายกลางเว็น มื้ออื่นก็ไปใส่บาตรยามเช้า ยายข้าวน้อยยามกลางคืน ถั่วต้ม ปิ้งปลาแห้ง ปิ้งกบ ปิ้งเขียดนี่ล่ะ ปิ้งหมู ปาท่องโก๋ เอ้า คือสิใส่หลายแท้ มันต้มข้อย
ใส่โลด
ได้จักห่อละ อันนี้คือสิเบิดไวแท้ เจ้าหยิบใส่เทื่อละสองตอนบ่แม่
บ่ ตอนเดียว
นั่นไง นั่นน่ะ คือสองตอน
เอาออกมา
มันบ่พอได้ ข้อยเฮ็ดเทื่อละพอดีตอนเก่าล่ะ กล้วย
ปลา
ลำไย หมากไม้หมากตอกใส่เข้าไป หมากบัว คุณบัว แล้วก็นี่ กอย กอย ข้าวเม่า มีหยังก็ใส่อันนั้นล่ะ ปกติใส่ฮอดปลาแดกบ่ใส่ดอก มันเหม็น
บ่ มันเหม็น
ยามไปยาย ครบแล้วแม่นบ่นี่ อ้าว ยังข้าว ห่อแล้วก็สิเป็นแนวนี้พี่น้อง นี่ หนังยางมัดไว้ก็ไปยาย เอิ้นพ่อแม่บรรพบุรุษเฮามาเอา ผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้ว
แล้ว ผีหัวกุดหัวกาด บ่มีญาติก็เอิ้นมาเอานำกันเบิด
มาเอาไปกินนำกัน แบ่งกันกินเด้อ มื้อแลง
กรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวรหมู่นั้น ญาติพี่น้อง พ่อแม่ลูกหลาน
ลูกหลานมาตี้ ลูกหลานผู้ใดก็โอ้ เอิ้นมา
เอิ้นมาเอา
เบิดแล้ว
มาเฮ็ดให้แล้ว บุญห่อข้าวน้อย กล้วยขนมของหวานมีเบิด กอย กอย นี่ นี่ กอย พี้บักม่วงแผ่นก็ได้กิน โอ้ เสร็จแล้วลำไย ลำไย นี่ของส้มก็มี มันนก มันนก มันบ่นกได้เบิด บักพริก ผักพาย ขนมหมก ใส่บักพร้าวพุ้นเด้อ
โอ้ย มันเฮ็ดหวานแท้เลยกัน
พอดีแล้วเป็นเบาหวาน อ้าว ข้าว ครบ หมากพลูมัดใส่เข้าไป นี่ คุณยายก็สิห่อ ก็ห่อไว้ใส่กะต่า กะต่าไปยายกลางคืน
ธูปเทียน
ธูปไต้ธูปไต้เทียนเอิ้นมาเอา เจ้ากรรมนายเวร ญาติพี่น้อง ผู้ล่วงลับให้มาเอามากิน บ่ให้อด บ่ให้อยาก บ่ให้เบิ่งปากเบิ่งท้องเบิ่งไส้ผู้อื่น
บ่ให้ไป
บ่ให้หิว อย่าไปอยากของเขาได้ เฮ็ดให้กินน่ะ อย่าไปหาญาติของเขาได้ ตีมือได้คันฮู้ ปิ้งปลาให้แล้ว ปิ้งหมูให้แล้ว ปิ้งกบ กบก็ปิ้งมาให้กิน แนวใดแซ่บๆ พุ้น อยู่ดีมีแฮง เอากล้วยต้มได้แล้วบ่ ได้แล้ว มัน ยายข้าวน้อย ยายข้าวน้อย บุญข้าวน้อย บ่ให้หิว อย่าไปแย่งไปชิงของผู้อื่นเด้ มันบ่ดี ลูกหลานเฮ็ดให้ ขนมข้าวต้ม ได้จักห่อแล้วนะ
ห่วย
ข้าว
ได้หกแล้วได้
หกห่อ ครบเบิดแล้วบ่ล่ะ เอาไป ปึ๊บ
มันเก้าห่อ
หลายตาเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาห่อข้าวน้อยนำกัน มาห่อข้าวน้อย บุญห่อข้าวน้อย ข้าวน้อย กลางคืนจั่งข้าวประดับดิน ข้าวสากบ่ตัวนี้ นี่เขาเอิ้นข้าวสากว่าซั่น ยายกลางคืนนะ ข้าวประดับดิน ข้าวโพด บักแข้ง บักเขือ บักพริก บักพาย ปลาแห้ง ปิ้งหมู ปิ้งกบ ของส้มของหวาน ผลหมากรากไม้ ให้ อย่าไป
มาหาบมาหามเอา
มาหาบเอา เอารถมายู้มาสู่เอาเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย กะต่าบ่เบิดดอก มันสิหักเด้นี่ ขาดเคิ่งติเป็นแนวนี่ ห่อใหญ่ปาน
เบิดสุขุ
เจ้ากรรมนายเวร ผีไร้ญาติขาดมิตรมาเอา
บ่ได้ให้ตั้งแต่อัน บ่ได้กินแต่อันลาบเนื้ออันนั้นมันกินบ่ได้ โควิด
เนื้อมันเป็นโควิด บ่กินดอก เอานี่บักสมอ
อันนั้น
เนื้อมันเป็นโควิด ปีนี้บ่กินลาบเนื้อ ห่อเก้าห่อพี่น้อง เก้าห่อ
มันสุกมันอยากหลาย
เปิดมาเบิดนั่นน่ะ ญาติพี่น้อง
จักห่อละ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อีกห่อหนึ่ง ห่อหนึ่งก็แล้ว นี่จ้ะ ใส่กะต่าเตรียมไว้ไต้ธูปไต้เทียน ห่อที่เก้าแล้วนะจ๊ะ อู้ ห่อที่เก้าได้หลายกว่าหมู่เว้ย แม่นบ่ คือสิเหลือหลายแท้
โอ้ย ก็แม่น เจ้าของเก็บใส่ก็ได้ห่อสองอันเท่านั้นได้
ห่อสุดท้ายคือสิเหลือหลายแท้หั่นนี่ คือสิแบกเอาเมือเบิดบาด
นางเท่นะ
หยิบใส่บ่เบิดดอกนี่ หลายปานนี้ ก้อย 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 มันแม่นบ่ล่ะแม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เออ แม่นอยู่ เก้าละ ข้าวเม่า ป๊าด ห่อสุดท้าย ห่อบักใหญ่บาดนี้ หอบให้เบิดเลย หลาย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  ห่อใหญ่ ได้หลายกว่าหมู่ สงสัยสิแม่นของพ่อใหญ่เด้อนี่ ตัวนี้ได้หลายหลายกว่าหมู่
ให้เพิ่นกินบ่
ให้เพิ่นกินได้หลาย
กินได้หลาย
ห่อสุดท้าย โอ้ สุดท้ายนี่ได้ห่อใหญ่กว่าหมู่ ไป ไปห่อ เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า เรียบร้อยแล้ว ห่อใหญ่กว่าหมากส้มหม้อ บักพริก บักเขือ บักแข้ง บักพริก พายให้เบิด ไปห่อบักใหญ่บัดนี้ ห่อบ่ได้บัดนี้ พี่น้อง เดี๋ยวละ เก็บใส่กะต่า ไป มื้อแลงก็ไปยาย เก้าห่อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยจ้าเด้อ ไปเฮ็ดเอาบุญห่อข้าวน้อยนำกันมื้อแลง ยายให้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว ผีบ่มีญาติขาดมิตรก็มาเอานำกันให้ เจ้ากรรมนายเวรมาฮับเอา อย่ามีเวรต่อกันและกัน เกิดชาติหน้าสันใด พบพ้อแต่แนวดีๆ นี่ นี่ ยางฮัด เออ เอายางบ่พอซั่นบ่ เดี๋ยวละพี่น้อง มื้อแลงไปยาย เจอกันคลิปหน้าจ้า ยายข้าวน้อยของเฮา